يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัดดุรุสุลมุฮิมมะลิอามัติลอุมมะลิลอะลามะตุชัยคอับดุลอาซีซบินอับดุลลอฮ์บินบาสรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา บทเรียนทรงคุณค่าได้กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง กับ วันนี้อัดดัรสุรอบิอะในบทเรียนที่สี่ อักซามุตเตาฮีดวะอักซามุชชิรก เรื่องของประเภทต่างๆของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประเภทต่างๆของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีรายละเอียดอย่างไรบ้างก็จะได้มาอธิบายต่อ จากครั้งที่แล้ว พี่น้อง ผู้ศรัทธาที่รักและเคารพครับ ประเภท ของเตาฮีด ถูกแบ่งออกไปเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งเตาฮีดรุบูบียะห์ ประเภทที่สองเตาฮีดอุลูฮียะห์ประเภทที่สามเตาฮีดอัสมาวัสซิฟะห์ บางส่วนของอุลามะได้รวมเอาสองประเภท เป็น ประเภทเดียวกัน นั่นคือรวมระหว่างอัตเตาฮีดรุบูบียะห์กับเตาฮีดอัสมาวัสซิฟะห์เป็น เตาฮีด อิลมี เป็นเตาฮีดอิลมีให้พี่น้องจำเอาไว้นะครับ เตาฮีดรุบูบียะห์กับเตาฮีดอัสมาวัสซิฟะห์ถูกรวมกันเป็นประเภทเตาฮีดอิลมีเตาฮีดุลอูลูฮียะห์เป็นเตาฮีดอามาลี อามาลีก็คือการปฏิบัติทฤษฎีกับปฏิบัติ นะครับ อิลมีก็คือทฤษฎี นะครับอามาลีก็คือปฏิบัติ รูบูบียะห์คือการเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง อัสมาวะซิฟะห์คือเชื่อในพระนามและคุณลักษณะนามของพระองค์ แต่อูลูฮียะห์คือการทำอิบาดะห์ที่จะต้องกลับไปที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความเข้าใจแบบง่ายๆนะครับให้พี่น้องแยกแต่ทำไมในเตาฮีดนะครับที่ส่วนใหญ่ของอุลามะจึงถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทเพราะทั้งสามประเภทนี้มีหลักฐานยืนยันชัดเจนอยู่ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับที่แยกออกมาหลักฐานทั้งสามประเภทแยกออกมาเพื่อที่จะให้เกิดความง่ายดายนะครับในการจดจำและการแยกแยะว่ามันอยู่ในประเภทไหนเพราะหลักฐานทั้งสามประเภทในกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีบอกไว้หมด แต่บางส่วนของอุลามะบอกว่ามีแค่สองประเภทเท่านั้นแหละ ประเภทรูบูบียะห์กับอัสมาวะซิฟะห์นี่ก็คือการอีหม่าน นะครับที่ ถูก วางเอาไว้นะครับให้เรานั้นได้เชื่อมั่นยึดมั่น แล้วก็ เชื่อในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในกุรอานและก็หะดีษ เตาฮีดประเภทนี้เรียกว่าเตาฮีดุล อิลมี นะครับอิลมีเป็นทฤษฎี แต่ภาคปฏิบัติมันอยู่ที่เตาฮีดอามาลีก็คืออัลอูลูฮียะห์ที่เราจะต้องทำอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว นี่คือประเภทต่างๆของเตาฮีดที่ผมได้แยกให้กับพี่น้องได้เห็น ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น อักซามุลมุตะลาซิมะวะมุตะรอบิตะ ลายัมฟักกุบะดุฮาอันบะดินทั้งสามประเภทหรือว่าสองประเภทนะครับ ถูกรวมไว้ โดยที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันทั้งหมด ไม่มีการแยกออกจากกันหรือไม่มีการทำสิ่งหนึ่งแล้วก็ทิ้งอีกสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่ ทั้งหมดจะต้องรวมอยู่ด้วยกันทั้งหมด ทั้งหมดนั้นไม่สามารถที่จะแยกหรือว่าเลือกในการที่จะศรัทธาหรือว่าปฏิบัติในข้อหนึ่งข้อใด ไม่ได้ เลือกที่จะอีมานต่อรูบูบียะห์แต่ปฏิเสธต่อการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ไม่ได้ปฏิเสธต่ออูลูฮียะห์ไม่ได้ หรือว่าเลือกในการที่จะอีมานต่ออัสมาวัสซิฟะห์แต่ปฏิเสธต่อรูบูบียะห์ก็ไม่ได้ เลือกที่จะทำอูลูฮียะห์เพียงอย่างเดียวปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเพียงเพียง อย่างเดียวแต่ไม่เชื่อในรูบูบียะห์และก็อัสมาวัสซิฟะห์ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งหมดจะต้องไม่ถูกแยกออกจากกัน จะต้องไม่ถูกแยกออกจากกัน คุณลักษณะทั้งหมดนั้นจะต้องถูกหลอมรวมกัน ให้เป็นการอิบาดะห์ที่อิคลาสยุคลิซออัลอิบาดะกุลละฮะลิลลาฮิอัซซะวะญัลละ บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ ในคุณลักษณะนามของพระองค์ ในรูบูบียะห์ของพระองค์ ทำอิบาดะห์ขอดุอา ดุอาเป็นอิบาดะห์ขอต่อพระองค์ ไม่ตั้งภาคีไม่ขอต่อสิ่งอื่น พร้อมกับขอต่อพระองค์เคียงคู่กับพระองค์เท่ากับพระองค์ สิ่งนี้จะต้องถูกถูกรวมกันเพราะฉะนั้นเตาฮีดุลอูลูฮียะห์ยะตะดัมมะนุเตาฮีดัรรูบูบียะห์ในเตาฮีด อูลูฮียะห์เวลาที่เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาฮีดรูบูบียะห์ก็รวมอยู่ในนั้นด้วย เพราะเรานั้นมีความเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราและเราก็จะต้องเคารพภักดีต่อพระองค์ เวลาเรา เราอยู่ในเตาฮีดอัลอูลูฮียะห์เตาฮีดรูบูบียะห์เตาฮีดอัสมาวัสซิฟาตก็รวมอยู่ในนั้นด้วย เราอ่าน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมนต์การสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกอัลเราะห์มานิรเราะฮีม พระองค์ผู้ทรงเมตตากรุณานี่คือ ซิฟะห์นี่คือคุณลักษณะนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเราะห์มานคือนามของอัลลอฮฺอัลเราะฮีมคือนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาลิกิยามิดดีน อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนคือคือเตาฮีดอุลูฮียะห์ที่เราขอเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอ เคารพภักดีและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ นั่นคือ ทั้งสามอย่าง ถูกรวมกันมอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเตาฮีด ให้เอกภาพ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราลองมาดูรายละเอียด ของอุลามะ นะครับที่บางส่วนเขาบอกว่าเตาฮีดเนี่ยมันมีอยู่สองประเภท นะครับคือจับเอารูบูบียะห์กับอัสมาวัสซิฟะห์มารวมเป็นอันเดียวกัน เขามี หลักในการคิดอย่างไร เขามีหลักในการแยกการรวมทั้งสองสิ่งนี้อย่างไร เตาฮีด อัลอามาลี ก็คือการรวมกันระหว่างเตาฮีดรูบูบียะห์กับเตาฮีดอัสมาวัสซิฟาตรวมเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันนั่นก็คือเตาฮีดอิลมีเตาฮีดที่เป็นทฤษฎีนะครับการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นภาคของอิลมี นะครับก็คือกุลลัมมินฮุมามัตลูบุนฟีฮิลอิล ทั้งรูบูบียะห์และก็อัสมาวัสซิฟาตจำเป็นที่เรานั้นจะต้องใช้ความรู้ ในการแสวงหา รู้ แล้วก็ ศึกษาทำความเข้าใจทำความรู้จัก อัลอิลมุวัลมะริฟะตุวัลอิสบาตแล้วก็เชื่อ รู้ นะครับแสวงหาความรู้ ทำความเข้าใจมะริฟะห์นะครับทำความรู้จัก แล้วก็อิสบาตอิสบาตก็คือเชื่อในสิ่งที่เรารู้แล้วก็ทำความเข้าใจ นั่นจึงเป็นที่มาของการรวมนะครับของรูบูบียะห์กับ อัสมาวัสซิฟะห์ให้เป็นเตาฮีดอิลมี เตาฮีดุลอิลมี นั่นคือประเภทที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่สองเตาฮีดอามาลีเตาฮีดอามาลีก็คือเอามาจากเตาฮีดอูลูฮิยะห์ประเภทเดียวก็คือเตาฮีดุลอูลูฮิยะห์บิอิฟรอดิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิลอิบาดะห์คือการทำอิบาดะห์ เฉพาะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวและบริสุทธิ์ใจอิคลาสุดดีนิละ บริสุทธิ์ใจต่อศาสนาของพระองค์บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียววะกุลลุมินฮาซัยนิตเตาฮีดัยนิมักซูดุลลิลคัล ทั้งสองอย่างทั้งเตาฮีด อิลมีกับอามาลีเนี่ย มีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือให้รู้จักผู้ที่สร้าง สร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง สร้างมนุษย์ สร้างยิน กามายะดุลลุ ลิลอาวะลิกอลุลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลักฐานก็คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เรารู้ว่าพระองค์คือผู้สร้างเตาฮีดรุบูบียะห์และ อัสมาวัสซิฟะห์ลักษณะ ของผู้สร้าง อายะห์กุรอานก็คืออัลลอฮุลลซี คอละกอซับอะซะมาวาตินวะมินัลอัรดิมิสละฮุน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่สร้าง ชั้นฟ้าเจ็ดชั้นฟ้าและแผ่นดิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง เจ็ดชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินนั่นก็คือโลกของเรา ยะตะนัซซะลุลอัมรุบัยนะฮุน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบริหารจัดการสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งเจ็ดและแผ่นดินทั้งหมดนั่นก็คือการควบคุมโลกทั้งหมดเนี่ย การสร้างของพระองค์ไม่ใช่สร้างเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการ บริหารจัดการนั่นคือ อัรรูบูบียะห์ทำให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินคือคอลิก การบริหารจัดการก็คืออัรรอซิกก็คือให้ ริสกีปัจจัยให้ฝนตกลงมาให้มนุษย์นั้นได้มีการขับเคลื่อนทำงานแสวงหาริสกีปัจจัยยังชีพนำมาใช้ชีวิตอยู่บนโลก อยู่บนชั้นฟ้าทั้งเจ็ดอยู่บนโลกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาลิตะละมูอันนัลลอฮะอะลากุลลิชัยอินกอดีรเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นรู้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือสิ่งอื่นใด ทุกๆสิ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถทั้งหมด เดชานุภาพในการที่จะทำทั้งหมดเลย กลับไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอันนัลลอฮะกอดอะฮาตะบิกุลลิชัยอินอิลมา และพระองค์ คือผู้ทรงที่จะวางทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่ที่เหมาะสมของมัน ด้วยกับสิ่ง ด้วยกับความรู้ของพระองค์ พระองค์รู้ว่าสิ่งไหนเหมาะสิ่งไหนไม่เหมาะและสิ่งไหนที่จะวางตรงไหนสิ่งไหนที่จะต้องวางก่อนสิ่งไหนที่จะต้องวางหลังสิ่งไหนที่จะต้องทำ พระองค์รู้ทั้งหมด วะอันนัลลอฮะกอดอะฮาตะบิกุลลิชัยอิน นี่คือความสามารถนี่คือกุดเราะห์ ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือรูบูบียะห์ เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสร้างให้เป็นให้ตายให้ชีวิตให้ริสกีสร้างเรามาทั้งหมด ต่อมาวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนเป้าหมายแห่งการสร้างมนุษย์ และก็ยินนะครับในอายะห์กุรอานอายะห์นี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกเอายินขึ้นมาก่อนหน้ามนุษย์ นะครับเราจะต้องมีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาว่าในโลกของเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่เฉพาะมนุษย์เท่านั้น ยังมียินที่อาศัยอยู่กับเราด้วยเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก ว่ามาคอลักตุลญินนะวัลอินส์อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มานะครับอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดเลย อิลลาเว้นไว้แต่ลียะบุดูน จะให้ยินและมนุษย์นั้นเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออูลูฮียะห์ นั่นคือเตาฮีดการให้เอกภาพในการเคารพภักดี ที่ยินและมนุษย์จะต้องมอบกลับไปที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะห์แรก คอละกอลียะละมูน อัลลอฮ์สร้าง ชั้นฟ้าแผ่นดินเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นรู้ อายะห์ที่สองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างยินและมนุษย์มาเพื่อที่จะให้เคารพภักดีเพราะฉะนั้นในเตาฮีดอิลมี สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์นั้นรู้ว่าใครคือผู้สร้าง เตาฮีดอามาลี สร้างยินและมนุษย์มาเพื่อที่จะให้มนุษย์และยินกลับไปเคารพภักดีต่อผู้สร้าง เพราะฉะนั้นในความหมายของเตาฮีดและความเกี่ยวข้องของการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงมีความเชื่อมโยงกัน เตาฮีดทั้งสองประเภท นะครับมีจุดประสงค์เดียวกันนะครับนั่นก็คือการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะให้เรานั้นรู้จัก พระนาม ของพระผู้อภิบาลและคุณลักษณะ ของพระผู้อภิบาล นั่นก็คือทำให้เรารู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้เรา อิบาดะห์ ต่อ พระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อคุณลักษณะนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อการปฏิบัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะให้เรารู้ ว่าพระองค์มี มีลักษณะนามอย่างไร มี การปฏิบัติอย่างไรต่อมนุษย์ ต่อมาประเภทที่สอง เพื่อที่จะให้เราเรา รู้ว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมานั้น ทุกสิ่งจะต้อง ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความบริสุทธิ์ใจ ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เท่านั้น นี่คือ สาเหตุ นะครับที่บรรดานักวิชาการได้แบ่งเตาฮีด ออกเป็น สองประเภทนั่นก็คือ อิลมีกับอามาลี ส่วนเตาฮีดที่ที่เรา เรียนรู้กันนั่นก็คือเตาฮีดถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทอันนี้มันมีที่มา ที่มาของมันก็คือไอ้เตาฮีดที่ถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทที่เรารู้จักได้ก็เพราะว่ามันถูกกล่าวไว้ในกุรอาน นะครับถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานและก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือในในกุรอานและหะดีษเนี่ย แยกออกมาอย่างชัดเจนถึงเตาฮีดทั้งสามประเภทนี้เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจที่ที่ง่ายดายนะครับในกุรอานใน สุเราะห์อัลฟาติฮะห์ นะครับที่เราอ่านกัน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอันนี้เป็นเตาฮีดอัลรุบูบียะห์ มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้อภิบาลแห่งสากลโลกเตาฮีดรุบูบียะห์อัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนอันนี้เตาฮีดอัสมาวัสซิฟาห์นะครับอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนอันนี้เตาฮีดอูลูฮียะห์อันนี้คือแยกแยกออกจากในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับเพียงซูเราะห์เดียวเนี่ยมีเตาฮีดทั้งสามประเภทรวมอยู่ในนั้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง ซูเราะห์อันนัสกุลอาอูซุร็อบบินนัสอันนี้เตาฮีดรุบูบียะห์มาลิกินนัสอันนี้เตาฮีดอัสมาวัสซิฟาห์อัลลอฮ์ คือพระผู้อภิบาลคือ มาลิกคือคือผู้ทรงอำนาจคือกษัตริย์ของของหมู่มวลมนุษย์นะครับเป็นเตาฮีดอัสมาวัสซิฟาห์อิลาฮินนัสเตาฮีดอูลูฮียะห์พระเจ้าของมนุษย์ที่มนุษย์นั้นจะต้องย้อนกลับไปเคารพภักดีทำอิบาดะห์ต่อพระองค์นี่คือรายละเอียดนะครับของประเภทต่างๆยังมีในส่วนของ ประเภท เตาฮีดรุบูบียะห์ที่เราจะต้อง มาอธิบายนะครับในรายละเอียดและก็หลักฐานต่างๆของมันนะครับซึ่งก็อินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปจะได้กลับมาพูดคุยแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันกับพี่น้องในอัดดุรุสุลมุฮิมมะห์บทเรียนอันทรงคุณค่าสำหรับมุสลิมทั่วไปนะครับที่จะเรียนรู้ได้แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.